สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนองานของวัยของกลุ่มวัยรุ่นปลาหวานนะครับ การซักผ้าการทำให้สิ่งสกปรกออกจากเสื้อผ้า ได้แก่คราบเหงื่อฝนละออง เนื้อผ้าออกไปจากชุด โดยใช้สารช่วยความทำความสะอาด เช่น สบู่ผงซักฟอก น้ำยาซักแห้ง สารเหล่านี้จะช่วยให้การซักผ้าสะดวกมากขึ้น
วิธีการซักด้วยเครื่องซักผ้า อย่างแรกเราต้องเตรียมน้ำใส่เครื่องซักผ้าให้พอประมาณ พอเตรียมน้ำเสร็จแล้ว ให้เรานำผ้าที่จะซักลงในเครื่องซักผ้า ใส่ในเครื่องซักผ้าแล้วให้เตรียมผงซักฟอกเพื่อใส่ทำความสะอาดและปั่นผ้าเป็นเวลา สิบ นาที พอปั่นได้ที่แล้วเอานำน้ำออก พอน้ำออกหมดแล้ว ให้เตรียมล้างผ้าสัก สองถึงสาม น้ำ เพื่อทำให้ฟองออกให้หมด พอล้างเสร็จแล้วให้นำน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใส่ในผ้าและแช่น้ำไว้นิดหน่อย เพื่อทำให้ผ้าหอมขึ้น เมื่อแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จแล้วเตรียมอบได้เลย
วิธีการซักด้วยมือ เตรียมน้ำใส่กะละมังแล้วผงซักฟอกใส่ลงไป พอใส่เสร็จแล้วก็คนให้มีฟอง แล้วนำผ้าที่จะซักมาขยี้มือให้สะอาด พอเสร็จแล้วนำน้ำออก แล้วล้างผ้าซัก สองถึงสาม ครั้งและแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้หอมเป็นอันเสร็จ